สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้จะมาติดตั้งตะแกรงกันหนูเข้าในรถนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตะแกรงกันหนู ต้องติดตั้งเข้าไปอยู่ในนี้ซึ่งเราจะต้อง เอาพุกออกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดแล้วก็ต้องมีไขน็อตซึ่งจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นประแจดาว ไม่ใช่เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยเอ้ยการถอดมาเนี่ย เราดึงมาออกมาได้เลย แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนี้นี่ก็ ดึงออกมาได้เลย ไขน็อตออกมาได้เลย อืม นี่ก็ไขน็อตนะครับ ข้างละหนึ่งอันนะครับ ข้างละหนึ่งอันอันนี้ออกมาแล้ว หนึ่งข้างก็ เก็บไว้ตรงนั้น เก็บไว้ที่แผง แผงที่ปัดน้ำฝน ข้างที่สอง ทำเหมือนเดิมนะครับ น็อตเรียบร้อยออกมาแล้ว ก็เอา พุกออกนะครับ พอดีเคยถอดแล้วมันก็ง่ายนะครับนี่ออกไปตัวที่หนึ่ง ถ้าใครไม่มีเครื่องมือเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือ ตัวงัดพุกนะครับค่อยๆงัด นี่ตัวที่สอง ตัวที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาพุกออกให้หมดพอออกให้หมดเนี่ยเราจะต้องจะดึงตัวนี้ออกมาแผงจิ้งหรีด ออกมา ไปละสามสอง สามอัน ตัวที่สามเราต้อง ดึงมือเข้าไปข้างใน แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวสุดท้าย นะครับอันสุดท้ายนะ โอเค อืม เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาลอง ดึง ดึงแผงดู อืม นะ ยกขึ้นละ แต่จุดประสงค์เราคือเราจะดึงฝั่งนี้ดึงฝั่งขวาเพราะว่า จุดติดตั้งอยู่ด้านใน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่เข้าไปอยู่ข้างในนี้ โอเค ตัวนี้คือเหมือนเขาจะมีกาวสองหน้าด้วย เดี๋ยว ต้องแกะกาวสองหน้าออกก่อน มาต่อกัน ดึงออกมา แง้มใส่เข้าไป แกะไปเลยดีกว่า แกะกาวสองหน้าไปเลย ก็อึด ใส่เข้าไป ที่มันก็ค่อนข้างแคบ โอ้มันก็จะเข้ารูของเขาพอดี หรือเปล่า โอ้นี่ไง เขามีล็อกมาพอดี ในชุดมีพุกมาให้ด้วย สองตัวเพราะว่ามันจะได้ล็อก เดี๋ยวใส่พุก ตัวล่างก่อน อันนี้น็อตตัวบน อึ๊บ โอ้ แคบเหมือนกันนะ โอเค เข้าละ เข้าแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ ยันเข้าไปเลย ต่อมา นี่ก็มือข้างขวาตอนนี้ก็เหมือนยันอยู่ พยายามทำให้ รูมันตรงกันแล้วมันจะ เข้าพุกง่าย ลุ้นไป ได้ไหมเนี่ย โอเค ได้แล้ว โอ้ นี่ใส่ น็อตเพิ่มเข้าไป ดันกดเข้าไปได้เลย เอ้ย เข้ามา เอ้ย โอเค แล้วก็กดด้านหลัง ข้างหลังเป็นกาวสองหน้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กันหนูเข้าได้ ก็ ดีกว่าไม่มีอะไร โอ้ เสร็จเรียบร้อย ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ติดไขน็อตกลับไปให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไขน็อตต่อ เออ ไขน็อต ใส่พุกกลับไปเหมือนเดิม อันนี้ อืม แล้วก็ กี่พุก เดี๋ยวใส่น็อตด้วย น็อต น็อตดาว โอเคใส่แค่พอหลวมๆนะไม่ต้องแน่นมาก ต่อมา ใส่พุกตัวนี้ต่อ เอ้ยตรงนี้ โอเคดันเข้าไป ขยับให้เข้า มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ใส่ไปสองตัวละ ตัวนี้มาตัวที่สาม แนะนำให้ใส่ ใส่ตัวล่างก่อนตัวฐานก่อน มันจะทำให้ใส่ง่าย อืมปุ๊กมันก็ก็เข้าออกหลายรอบมันก็ มันจะค่อนข้างเยินนิดนึงบานละ จะไม่ค่อยดี อ่ะ อืม เรียบร้อย ค่อยๆทำไปนะครับ มันเหมือนใส่ยากจัง เพราะว่าเคยถอดมารอบนึงนะ อันนี้ดู เหมือนมือเรา มันเมื่อยหรืออะไรยังไง ฮึบ โอเค เรียบร้อย มาดูตัวแรกตัวแรกเมื่อกี้เหมือนไม่แน่น มันลอยอยู่ มันไม่ลง ตัวฐานไม่ลงเออทำฐานให้ลงอ่าแล้วกดปึ๊กถึงจะแน่นละ แนบสนิทละสองตัวสามตัว มาตัวที่สี่ หาก่อนอยู่ไหน เราไปไว้ตรงไหน โอเคอยู่นี่เจอละ ใส่ฐานก่อน โอเค อันนี้ลงง่าย โอเคลงต่อครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายที่เป็น ที่เป็นพุก นั่นแล้วแล้วก็ อันสุดท้ายอีกอันนึงเป็นน็อตน็อตดาว เอ้ยไม่ใช่น็อตดาว เอ้ยถูกแล้วน็อตดาว แล้วน็อตอยู่ไหน น็อตอยู่ไหน <laughs> โอเคน็อตเจอแล้ว ไปหล่นอยู่ หล่นอยู่หลังแรงจิ้งหรีด แล้วก็ขันให้แน่นนิดหนึ่ง อันนี้ข้างซ้ายแน่นละ อืมแล้วก็เมื่อกี้ข้างขวา ที่เราขันไว้ตอนแรกมันไม่แน่น เราก็จะ ขันให้แน่น เมื่อกี้เราแค่ขันไว้ให้หลวมๆ อืมเรียบร้อยแค่พอตึงมือ หลังจากที่เราใส่น็อตตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมตัวนี้ซับเสียง แล้วมีช่องมีล็อกอะไรใส่เข้าไป เป๊ะทั้งสองด้าน เสร็จไปหนึ่งด้านแล้ว มาอีกหนึ่งด้าน นี่ตรงนี้มันจะเขาจะมีเป็นบล็อกเห็นไหม เป็นรูพอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องกลัวว่าว่าจะใส่ไม่เข้า มันเป๊ะอยู่แล้วเสร็จเรียบร้อย จบสวย แล้วก็เก็บอุปกรณ์ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยกับการติด ตะแกรงกันหนูเข้ารถผ่านทางช่องแอร์นะครับ ก็ใครจะสั่งซื้อเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเนี่ยก็ลองดูสุดท้ายนี้ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตามช่องผมมาด้วยถ้าใครกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ตามกันต่อไปนะครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ